สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะฮะแน่นอนที่สุดนะมาเจอกับผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะครับผม วันนี้มีเข้ามาแล้วนะฮะ รถ rare item เลยนะครับเพื่อนๆที่ถามหาเจ้าตัว Stealth เครื่องยนต์ 3.0 นะครับเข้ามาแล้วนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยแล้วก็ได้เป็นปี 2019.20 นะฮะเลขไมล์เพียง 108,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะสีดำนะฮะสภาพนะฮะที่พี่ๆได้เห็นตอนนี้นะครับยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับก็มาทำคลิปรีวิวให้พี่ๆได้ดูก่อนนะฮะบอกได้เลยว่าใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับต้องไวนะรุ่นนี้มาไวไปไวมากนะครับแล้วก็เป็นตัว 3.0 เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ตัวรุ่นนี้นะฮะจะเป็น รุ่นพิเศษนะฮะของทาง Isuzu นะครับที่ นะครับทำเป็นเขาเรียกอะไรอะแรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินรบ Stealth นั่นเองนะฮะ ชื่อเขาตั้งเป็นชื่อ Isuzu D-Max นะครับ Stealth นะครับนะได้เป็นตัวโฉมไฟหน้าต่างๆล้อแม็กสเกิร์ตต่างๆนะครับได้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับตัวนี้นะครับป้ายแดงนะฮะถ้าเป็นตัวเครื่อง 3,000 นะ เปิดขายอยู่ที่ 890,000 กว่านะครับ 90,000 กว่าแต่ตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ 569,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าใครสนใจนะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตามมาครับผม นะครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูเลยนะอย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะว่าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับแล้วก็เป็นตัวเครื่องดีเซล 3.0 ลิตร 177 แรงม้าแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับค่อนข้างหายากนะในตลาดนะครับนะตัวนี้นะครับผมขายแบบ ราคาแบบเบาๆถูกๆเลยนะครับ 569,000 บาทนะครับใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวรายละเอียดตัวรถกันนะฮะว่านะครับน่าสนใจยังไงนะครับได้เป็นสีดำอาจจะมีริ้วรอยนะครับตามการใช้งานนะครับปกติของรถมือสองแล้วนะครับริ้วรอย body โครงสร้างต่างๆเดิมๆนะฮะพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับอันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะครับรับประกันนะฮะถ้าพี่ซื้อรถจากผมไปนะครับไปตรวจสอบว่ารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะเรายินดีรับซื้อคืนเลยนะครับตัวนี้ได้เป็นไฟหน้า Projector Lens นะครับผม นี่เลยนะฮะไฟลูกแก้วนะครับมี daytime นะครับแล้วก็กระจังหน้าของเขานะครับเป็นตัว พิเศษของรุ่นของตัว Stealth เลยนะครับ ได้เป็นสีดำ Piano Black ตัดกับตัวสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตมาให้นะครับ รอบคันมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นะนี่เลยนะครับรถนะฮะเดิมนะครับเป็นป้ายทะเบียนสุราษฎร์นะฮะเดี๋ยวเราโอนย้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับนะหรือรอยนิดๆหน่อยๆนะครับนะ โครงสร้างในส่วนของตัวนะครับคมสันต่างๆ บางๆเลยนะเนี่ยได้ยินไหม เนี่ยบางๆเลยนะครับรัดด้วยกับตัวยาง Bridgestone นะครับปี 2019 มากับตัวรถเลยนะครับนะตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ล้อแม็กขอบ 18 สี two-tone ดิสเบรกคู่หน้านะครับ คันนี้นะฮะโช้คนะครับเจ้าของเก่าน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมแต่คอยสปริงเป็นคอยสปริงเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดมาให้ใหม่นะครับพ่นกันสนิมให้ นะครับบันไดข้างนะครับสี ดำนะฮะด้านตัดกับตัวสีบอลเอ้สีใช่สีบอลกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับมีโลโก้ Highlander ติดมาให้นะครับ ก็รายละเอียดดูด้วยตาเปล่านะครับรายละเอียดก็เดิมๆนะฮะสีเสือต่างๆไม่มีผิดเพี้ยนเบาเปิดสีโครเมียมนะครับ นะ ภายในนะฮะวัสดุข้างประตูนี้นะฮะจะเป็นพลาสติกนะฮะพี่ๆนะครับแล้วก็นะฮะนี่เลยนะครับเป็นตัวโลโก้ Stealth นะครับอันนี้ก็คือ เจ้าตัวเครื่องบินรบ Stealth นั่นเองเห็นไหม นี่เลยนะครับนะแล้วก็บุด้วยกับหนังสีดำเดินได้ขาวนะครับกระจกไฟฟ้านะครับเบ้าเปิดสีโครเมียมนะครับเบาะเบิดต่างๆนะครับพี่เบาะยังแบบสวยๆเลยนะ เบาะคือไม่ปีกเบาะนี้ไม่มีหักนะฮะเดิมๆเลยนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆนะครับ นะมีที่วางแก้วน้ำทั้งซ้ายขวานะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ นี่เลยนะฮะเรียงกันแบบ สวยๆเลยนะครับ นะ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็แอร์ออโต้มีจอขนาด 8 นิ้วนะฮะนะครับมี navigator มีกล้องถอยหลัง FM AM USB นะครับ DVD ต่างๆ ใช้ได้หมดเลยนะครับผม คู่มือนะครับมีมาให้ครบ นะครับอยู่ในนี้มีมาให้ครบเลยนะครับตัวรถปี 19.20 นะแล้วก็นะครับเพดานด้านบนนะฮะที่ บังแดดนะครับ ยังไม่แกะพลาสติกเลยนะครับ อันนี้สายเจ้าของเก่าเขาติดกล้องมานะครับ ไฟห้องโดยสารนะครับติดใช้ได้หมดนะอันไหนไม่ติดเดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนหลอดให้นะครับมีลำโพงไลท์สราวมาให้นะครับ ก็คือรายละเอียดภายในค่อนข้างสวยนะครับด้านนอกนะด้วยที่มันเป็นรถสีดำนะครับ มีริ้วรอยนะครับปกติอยู่แล้วรถสีดำนะครับต้องแบบคนที่แบบดูแลรถได้ดีนะครับถ้าอยากได้อยากใช้สีดำ นะตัวตะเข็บนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะฮะ เห็นไหมตะเข็บต่างๆเดิมๆเลย นะครับ เบาะเบอะต่างๆนะครับด้านหลังก็คือว่าสวยนะครับไม่มีแตกลายงาไม่มี ฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะเห็นไหม นะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ มีที่เสียบ USB นะฮะ ดูภายในตัวรถนะคันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรเลยด้านในนะครับ นะด้านนอกมันจะมีเก็บริ้วรอยนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ บนหลังคาต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลัง นะคัดซุงคัดซีนะเห็นไหมนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีจมน้ำแน่นอน นะโช้คนะครับ เปลี่ยนมาให้ทั้งสี่ต้นเลย รถบางๆนะครับนะไฟท้าย นะครับ ไฟท้าย LED นะครับผมนะครับ มีกล้องถอยหลัง โลโก้นะครับต่างๆ ติดมาให้ครบเลยนะตัวรถคันนี้ออกจากศูนย์นะฮะ Isuzu สุราษฎร์นะครับ Liner นะครับ ต่างๆน็อตนะครับ mark โรงงานอยู่ครบนะครับ liner เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ นะครับ ตัว SC นะครับการลื่นไถลติดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยด้านหลังนะครับ รู้สึกว่าช่วงหลังช่วงล่างเขาติดไอตัวกันสะบัดหรือเปล่านะฮะดูยางอะไหล่ยังไม่ลงพื้นเลย นะฮะช่วงล่างสวยๆอ่ะไปดูด้านหน้ากัน ฝั่งขวามือกันต่อนะครับ นี่นะครับ แผงประตูต่างๆนะครับ ได้เดิมหมดเลย นะ นี่นะฮะ mark ต่างๆ ตัวรถนะครับ รถปี 19 นะฮะ ปลายปีจดทะเบียนปี 20 นะครับ นี่เลยนะฮะ ตัวตะเข็บ นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับผม นะฮะ ใครที่สนใจนะฮะ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลย นะครับ อ่ะนะครับอ่ะมาดูด้านหน้า กุญแจได้เป็นกุญแจ keyless นะครับ นะแผงประตูฝั่งคนขับก็กระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ ฝั่งคนขับ central lock นะครับ มีตัวโหมดนะครับขึ้นลงทางลาดชันด้วย มีระบบ A off เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ น่าจะมีตำหนิ ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ นะถ้าพี่แบบอยากให้เก็บ อยากให้แบบเพิ่มฟองน้ำหน่อยก็แจ้งมาได้นะครับ หรือว่าอยากได้แบบนี้เลยก็ได้นะครับ ตัวน็อตเนิร์ต่างๆนะครับ มาโรงงานอยู่ครบเลย นะครับอ่ะ มาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็น push start นะพวงมาลัยนะฮะหนังแท้นะครับหุ้มหนังแท้ cruise control นะครับ เลขไมล์นะฮะตัวนี้ 108,217 กิโลนะครับ นะเดิมๆ นี่เลยนะฮะแล้วก็หน้าจอนะครับขนาด 8 นิ้วแบบ touchscreen นะฮะมี Navigator นะครับ นะมีระบบ media ก็จะเป็น FM AM Disc DVD USB iPod AUX นะครับ HDMI ต่างๆ ได้หมดเลยนะ เราสามารถเปลี่ยนโหมดนะครับ ตรงนี้ได้เลย นะฮะ ประมาณนี้นะครับ Air Auto เกียร์ออโต้6 speed นะฮะตัวนี้ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องดีเซลนะฮะ 3.0 ลิตร 177 แรงม้านะครับพี่ นะฮะ 177 แรงม้านะฮะ บอกได้เลยว่าเหยียบแบบมันแน่เครื่อง 3,000 เนี่ยนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ แก้มเดิมเบรก ABS นะครับ เนี่ยแก้มต่างๆ คางลุงคางหน้าต่างๆ เดิมๆเลยนะครับ ห้องเครื่องนะฮะ ใสๆนะครับ นี่เลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นโมเดล TFR 85 นะครับ ตัวเครื่องรหัส 4JJ1 นะครับ นี่เลยนะ สวยๆ ก็ฝากด้วยแล้วกัน ถ้าใครสนใจก็กิ้งกลางมาได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมพอดีได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยกับตัว Isuzu D-Max นะครับ 3.0 Stealth Z Prestige นะฮะ Double Cab Auto ปี 2019.20 คันนี้นะฮะ น่าสนใจมากนะค่อนข้างหายาก 569,000 บาทพี่นะครับ สนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ มีบริการส่งรถ มี warranty หลังการขาย มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ